ขอเชิญน้องพี่สร้างบุญบารมีตักบาตรทั่วไทย ออกตกเหนือใต้เราไปด้วยใจ
ขอเชิญร่วมตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปเพื่อร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมบูชาธรรมณใจกลางนครหาดใหญ่เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์และชาวพุทธในสี่จังหวัดภาคใต้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายสาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาจัดโดยสมาคมบัณฑิตรัฐสหพันธ์ร่วมใจไทยทั้งชาติและเครือข่ายกัลยาณมิตรภาคใต้สอบถามรายละเอียด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง สาม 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 ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก แปด สาม สี่ เก้า หนึ่ง หรือผู้ประสานงานภาคจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนชาวหาดใหญ่และจังหวัดใกล้เคียงร่วมทำบุญในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ครบสิบสองปีถวายเป็นพุทธบูชา ยี่สิบหกสิงหาคมนาฬิการวมใจ ขอเชิญร่วมตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปเพื่อร่วมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อในเดือนวันธรรมชัยณใจกลางนครหาดใหญ่เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์และชาวพุทธในสี่จังหวัดภาคใต้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ณ ถนนสายสาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จัดโดยสมาคมบัณฑิตรัฐสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติและเครือข่ายกัลยาณมิตรภาคใต้สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง สาม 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 ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก แปด สาม สี่ เก้า หนึ่ง หรือผู้ประสานงาน ครบสิบสองปีถวายเป็นพุทธบูชา ยี่สิบหกสิงหาคมนาฬิการวมใจ